ปกติคือไม่เคยบินต่างประเทศคนเดียว โดยที่
หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากก็เพราะความรักครั้งนี้ กับคน ที่เราเรียกว่ารักแท้คนนี้ เราขอบคุณ ทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตเราเสมอ
จ้า ว้าย เหมือนตอนเล็กๆเลยอ่ะ
เออไม่ต้องแสดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เหมือนตอนเล็กๆเลยไม่แสดงนะจริงๆ
เราเรารู้ว่าเวลาพี่อั้นพูดออกไปว่าไม่มีเงินไม่มีเงินบริษัทไม่มีเงิน
อันนี้มันเล่น
มันเหมือนการพูดตลกเข้าใจถูกไหมมันเหมือนการพูดแบบไม่มีเงินเราไม่มีเงินแล้วเหมือนพี่อั้นแบบไม่ได้ซีเรียสมาก จริง ๆ เรื่องนี้มันวิกฤตนะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ ถือว่าอาจจะ วิกฤตอยู่ แต่ก็ ช่วยกันอะอยู่ในบ้านเดียวกันก็ช่วยกัน ช่วยกันหาเงิน ทั้งเป็นกำลังใจ ช่วยกันหาแนวทางทางออกในด้านต่างๆ
จริงๆเรารู้สึกผิด มาโดยตลอดกับการที่เราเอาทองของแม่ไปขาย
ก็อยากจะบอกว่าถ้าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราบ้าตำแหน่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยอาจจะเห็นมาจาก part ก่อนๆเนาะ ใช่เราบ้าตำแหน่งนะ